เมื่อโลกที่เราอาศัยอยู่มันกลับกลายเป็นสิ่งที่เราไม่อาจจะคาดเดาได้ อสูรกายประหลาดจากฟากฟ้าและความหวาดกลัวจากใต้ดิน ทุกสิ่งที่เราเคยเชื่อว่าเป็นเรื่องไกลตัว มันกลับกลายเป็นความจริงที่เราไม่อาจจะหลีกหนี และนี่คือเรื่องราวของความสยองขวัญและการเอาชีวิตรอดในโลกที่ถูกท้าทายด้วยสิ่งที่เราคาดไม่ถึง เสียงกรีดร้องแห่งความสิ้นหวัง และความสั่นสะเทือนของโลกใต้เท้า กับการมาถึงของบางสิ่งที่เหนือการควบคุม ไม่มีที่ไหนปลอดภัย และไม่มีที่ให้คุณหลบซ่อน และนี่คือการเดินทางที่พวกเราต้องเผชิญหน้ากับสิ่งที่ไม่มีใครคาดคิดมันเป็นจุดเริ่มต้นของโลกใหม่ที่เราอาจจะไม่เคยคาดคิดมาก่อนกับ Cloverfield วันวิบัติอสูรกายถล่มโลก ภาพยนตร์แนวสยองขวัญและระทึกขวัญที่ถูกกำกับโดยแมตต์ รีฟและเป็นเรื่องราวที่ถ่ายทอดผ่านกล้องวิดีโอของโรเบิร์ต ฮอกกินซึ่งตัวเขาได้บันทึกเหตุการณ์สุดระทึกขวัญในกรุงนิวยอร์กที่กำลังถูกลุกรานโดยสิ่งมีชีวิตขนาดยักษ์กับบรรยากาศสยองขวัญในมุมมองระดับสายตาทำให้ผู้ชมรู้สึกเสมือนอยู่ในเหตุการณ์จริงโรเบิร์ต ฮอกกินและเพื่อนๆเขากำลังจัดปาร์ตี้อำลาให้กับเพื่อนสนิทคนหนึ่งที่กำลังจะไปทำงานที่ต่างประเทศแต่แล้วก็เกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันเมื่อมีเสียงระเบิดและแรงสั่นสะเทือนที่รุนแรงมาจากด้านนอกและเมื่อทุกคนวิ่งออกไปดูก็พบว่ากรุงนิวยอร์กกำลังถูกลุกรานโดยสิ่งมีชีวิตขนาดยักษ์ทุกคนจึงพยายามเอาตัวรอดจากการถล่มทลายของตึกและการโจมตีของสิ่งมีชีวิตปริศนาหากคุณกำลังมองหาภาพยนตร์ระทึกขวัญที่เสมือนอยู่ในเหตุการณ์จริงที่เกิดขึ้นและได้สร้างความตื่นเต้นเป็นระยะผมขอแนะนำภาพยนตร์อย่าง Cloverfield มันคือหนังที่คุณไม่ควรพลาดมันดูเรียวจนนึกว่านี่คือเหตุการณ์จริงที่เกิดขึ้นในตอนแรกที่ผมได้ดูผมไม่เคยเจอหนังอสูรกายอะไรที่สมจริงขนาดนี้มาก่อนและนี่เป็นงานกำกับของแมตต์ รีฟและถูกเขียนบทโดยดรู ก็อดเดิร์ตและก่อนที่จะได้ชื่ออย่างเป็นทางการอย่าง Cloverfield ภาพยนตร์เรื่องนี้เคยถูกโปรโมทในชื่อว่า ถึงแม้ว่าชื่อนี้มันจะไม่มีความหมายเฉพาะเจาะจงมันเป็นเพียงวันที่ของการเปิดตัวทีเซอร์แรกของภาพยนตร์และมันเป็นส่วนหนึ่งของการสร้างความลึกลับและความตื่นเต้นให้กับผู้ชมเนื่องจากในช่วงเวลานั้นข้อมูลเกี่ยวกับภาพยนตร์มันยังไม่ถูกเปิดเผยมากนักการใช้วันที่ในชื่อเรื่องมันจึงเป็นกลยุทธ์หนึ่งในการสร้างความอยากรู้ให้กับผู้ชมโดยที่ไม่มีใครรู้เนื้อหาหรือแนวทางของภาพยนตร์เรื่องนี้มาก่อน ภาพยนตร์ถูกนำเสนอในรูปแบบ found footage ที่เสมือนถ่ายด้วยกล้องวิดีโอแบบส่วนตัวและได้รับการตอบรับที่ดีจากนักวิจารณ์และสามารถทำรายได้มากกว่า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ล้านดอลลาร์สหรัฐทั่วโลกถ้าเทียบกับงบประมาณเพียง ยี่สิบห้า ล้านดอลลาร์ถือเป็นความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่เลยทีเดียวโปรดิวเซอร์และนักเขียนบทภาพยนตร์ชาวอเมริกันที่มีชื่อเสียงในวงการฮอลลีวูดอย่าง เจ เจ อาร์บัมเขาได้คิดค้นสัตว์ประหลาดตัวนี้ขึ้นมาใหม่หลังจากที่เขาและลูกชายได้ไปเยือนร้านขายของเล่นในประเทศญี่ปุ่นในขณะที่กำลังโปรโมทภาพยนตร์อย่าง Mission Impossible เขาอธิบายไว้ว่าพวกเราเห็นของเล่นก็อดซิลล่ามากมายและผมก็คิดว่าถ้าเราต้องการหนังสัตว์ประหลาดแบบอเมริกันของเราเองแบบที่ไม่ใช่คิงคองแต่ผมชอบคิงคองนะมันดูน่ารักและก็อดซิลล่าก็เป็นสัตว์ประหลาดที่มีเสน่ห์เรารักก็อดซิลล่าแต่ผมอยากได้อะไรที่บ้าคลั่งและดุดันสุดๆในเดือนกุมภาพันธ์ปี สองพันเจ็ด ทางค่าย Paramount Pictures ได้อนุมัติภาพยนตร์อย่าง Cloverfield อย่างลับๆโดยมี เจ เจ อาบรัมเป็นโปรดิวเซอร์และโครงการนี้ถูกผลิตโดยบริษัท Bad Robot Production ซึ่งเป็นที่รู้จักในฐานะบริษัทที่สร้างผลงานคุณภาพแนวไซไฟและผจญภัย โดยที่ภาพปกของภาพยนตร์นั้นที่หัวของเทพีเสรีภาพ ถูกตัดขาดในภาพยนตร์ ก็ได้รับแรงบันดาลใจมาจากโปสเตอร์ของภาพยนตร์อย่าง Escape from New York ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเอ็ด ซึ่งมันแสดงภาพของหัวเทพีเสรีภาพ ที่นอนอยู่กลางถนนนิวยอร์ก ผู้กำกับอย่างแมตต์ รีฟกล่าวว่า มันเป็นภาพที่กระตุ้นความสนใจได้เป็นอย่างมาก และนั่นก็เป็นสิ่งที่ทำให้โปรดิวเซอร์อย่าง เจ เจ อาบัมคิดว่า นี่มันคงจะเป็นไอเดียที่น่าสนใจสำหรับภาพยนตร์เรื่องหนึ่ง Cloverfield ถือเป็นรหัสที่รัฐบาลใช้ในการจัดประเภทของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจากสัตว์ประหลาด โดยเปรียบเทียบกับการตั้งชื่อกับโครงการแมนฮัตตัน ซึ่งมันไม่ใช่โครงการในทางเทคนิค แต่มันเป็นวิธีในการใช้การระบุกรณี หรือปรากฏการณ์นี้ ผู้กำกับได้กล่าวว่าชื่อของ Cloverfield ซึ่งเป็นชื่อสุดท้ายของภาพยนตร์เรื่องนี้ มันเป็นชื่อที่ เจ เจ อาบัมใช้เดินทางไปยังสำนักงานของเขาที่ซานตาโมนิกา และถนนเส้นนั้นเคยเป็นทางเข้าสู่สนามบินซานตาโมนิกาแอร์พอร์ต ซึ่งในอดีตเองมันเคยมีชื่อว่า Cloverfield ในด้านการถ่ายทำได้มีการใช้เทคนิคการถ่ายทำแบบกล้องสั่น หรือที่เรียกว่า Shaky Cam ซึ่งมันจะเป็นการเลียนแบบการถือกล้องด้วยมือจริงๆ ทำให้ภาพที่ออกมาดูเหมือนเป็นวิดีโอที่ถ่ายทำโดยผู้ชมทั่วไป ซึ่งในภาพยนตร์เรื่องนี้จะมีการตัดต่อให้ดูเหมือนกับว่าถูกบันทึกด้วยกล้อง Handycam และสิ่งนี้เองมันก็ได้สร้างความตื่นเต้น และความสมจริงให้กับเรื่องราวของอสูรกายที่บุกโจมตีเมือง แต่ในขณะเดียวกันก็ทำให้ผู้ชมบางคนเกิดอาการมึนเมาคลื่นไส้หรือสูญเสียการทรงตัว หรือที่เราเรียกกันง่ายๆว่า motion sickness โรเจอร์ อีเบิร์ต นักวิจารณ์ภาพยนตร์ชื่อดัง ถึงกับตั้งชื่อเล่นให้กับสไตล์การถ่ายทำนี้ว่า ราชาเคลลี่คิวิซี่แคม เพราะมันทำให้ผู้ชมหลายคนรู้สึกมึนหัวและคลื่นไส้ โดยเฉพาะเมื่อรับชมในโรงภาพยนตร์ที่มีแสงน้อย หรือหน้าจอขนาดใหญ่ และมีการรายงานว่าผู้ชมบางคนถึงขั้นต้องเดินออกจากโรงภาพยนตร์เพื่อออกไปอาเจียน และโรงภาพยนตร์บางแห่งอย่าง เอ เอ็ม ซี Theater ต้องมีการติดประกาศเตือนและแจ้งผู้ชมล่วงหน้าว่าภาพยนตร์เรื่องนี้มีการใช้สไตล์การถ่ายทำที่อาจจะทำให้คุณรู้สึกไม่สบายได้ ในขณะที่โรงภาพยนตร์อื่นๆ อย่างเช่น Pacific Theater ก็ได้มีการแจ้งเตือนลูกค้าตั้งแต่ตอนซื้อตั๋ว หากผู้ชมรู้สึกคลื่นไส้หรือมีอาการผิดปกติ ก็มีคำแนะนำให้ออกจากโรงภาพยนตร์และพักสักครู่ ส่วนในด้านของการออกแบบ Visual Effect หลัก ถูกออกแบบโดย Nick Tom และสตูดิโอ Tippett Studio พวกเขาได้รับมอบหมายให้พัฒนา Visual Effect สำหรับภาพยนตร์อย่าง Cloverfield เนื่องจาก Visual Effect ถูกเพิ่มเข้าไปหลังจากการถ่ายทำ มันจึงทำให้นักแสดงต้องแสดงปฏิกิริยาต่อสิ่งที่ไม่มีตัวตนในฉาก โดยที่พวกเขาเพียงแค่คุ้นเคยกับภาพร่างแนวคิดเบื้องต้นของอสูรกายเท่านั้น เนวิล เพจ เป็นนักออกแบบชาวอเมริกันที่มีชื่อเสียงด้านการออกแบบสิ่งมีชีวิต เขาเป็นที่รู้จักจากผลงานออกแบบสัตว์ประหลาดในภาพยนตร์ฮอลลีวูดหลายเรื่อง อย่างเช่นภาพยนตร์อย่างอวตาร Star Trek และ Prometheus และด้วยความสามารถในการสร้างสรรค์สิ่งมีชีวิตที่ดูมีความสมจริงทางชีววิทยา แต่ก็ยังคงมีความแฟนตาซี เขาจึงกลายเป็นหนึ่งในนักออกแบบที่ได้รับการยกย่องในวงการภาพยนตร์ และแน่นอนว่าเขาเป็นผู้ออกแบบอสูรกายในภาพยนตร์อย่าง Cloverfield โดยที่เขาได้สร้างรายละเอียดทางชีววิทยาของอสูรกายตัวนี้อย่างละเอียด และแม้ว่าบางแนวคิดที่เขาคิดขึ้นมา อย่างเช่นการมีหลอดอาหารที่ยาวและสามารถเคลื่อนไหวได้ มันอาจจะไม่ปรากฏในภาพยนตร์ที่เราเห็นก็ตาม แต่แนวคิดหลักที่เพจต้องการจะสื่อก็คือ อสูรกายประหลาดตัวนี้ มันยังคงเป็นตัวอ่อนที่ยังไม่โตเต็มที่ และกำลังเผชิญกับอาการวิตกกังวลจากการแยกตัว ซึ่งทำให้มันมีพฤติกรรมที่ก้าวร้าวอย่างรุนแรง คล้ายกับช้างในชีวิตจริง ที่เมื่อมันรู้สึกตกใจหรือถูกคุกคาม มันมักจะทำร้ายสิ่งรอบตัว ผู้กำกับของภาพยนตร์เรื่องนี้จึงกล่าวว่า มันไม่มีอะไรน่ากลัวไปกว่าสิ่งมีชีวิตขนาดใหญ่ และมันกำลังตกใจ และแนวคิดเหล่านี้เองก็ทำให้สัตว์ประหลาดในเรื่อง มีมิติทางอารมณ์และความหวาดกลัวในรูปแบบของมันเอง และมันทำให้ผู้ชมอย่างเรา ไม่เพียงแค่หวาดกลัวต่อขนาดของมัน แต่ก็ยังคงรู้สึกถึงความไม่มั่นคงและความเปราะบางของมันด้วย สรุปง่ายๆก็คืออสูรกายประหลาดใน Cloverfield มันไม่ใช่แค่สิ่งที่ใหญ่โตและน่ากลัวเท่านั้น แต่มันยังเป็นสิ่งมีชีวิต ที่กำลังกลัวและสับสน ซึ่งความกลัวเหล่านี้เอง มันมาจากอาการวิตกกังวล และการตอบสนองต่อสิ่งแวดล้อมรอบตัว อสูรกายในภาพยนตร์เรื่องนี้ถูกระบุไว้ว่ามาจากมหาสมุทรแอตแลนติก และมันถูกปลุกให้ตื่นขึ้นโดยเรือดำน้ำซึ่งมันถูกส่งมาจากสถานีเพื่อทำการตรวจสอบใต้ท้องทะเล และเมื่ออสูรกายตัวนี้ตื่นขึ้น มันก็เริ่มอาละวาดไปทั่วเกาะแมนฮัตตันทำลายทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่ในเส้นทางของมัน และความเสียหายที่เกิดขึ้น มันรุนแรงจนทำให้รัฐบาลสหรัฐตัดสินใจใช้ยุทธวิธีอย่าง Hammer Down ซึ่งเป็นการโจมตีด้วยอาวุธหนัก เพื่อเป็นการทำลายอสูรกายประหลาด แม้ว่าจะต้องแลกด้วยการเสียสละเมืองนิวยอร์กก็ตาม และวัตถุที่เราเห็นมันตกลงไปในมหาสมุทรในฉากหนึ่งของภาพยนตร์ จริงๆ แล้วมันคือดาวเทียมของรัฐบาลญี่ปุ่นที่มีชื่อว่าชิมแปนทรี ซึ่งมันไม่ใช่สิ่งที่มาจากนอกโลกตามที่หลายคนเข้าใจ อสูรกายประหลาดตัวนี้เป็นสิ่งมีชีวิตใต้ทะเลลึกที่มีประวัติวิวัฒนาการไม่ชัดเจน สายพันธุ์นี้มีอายุขัยที่ยาวนานมาก แม้ว่าจะมีขนาดมหึมาในภาพยนตร์ แต่จริงๆ แล้วมันยังเป็นเพียงแค่ตัวอ่อนเท่านั้น ถึงแม้ว่ามันจะมีชีวิตอยู่มานานนับพันปีแล้วก็ตาม อสูรกายประหลาดมันจะเติบโตจนมีขนาดใหญ่ ด้วยการบริโภคสารที่เรียกว่า seabed nectar ซึ่งมันเป็นสารสเตียรอยด์จากธรรมชาติ ที่มีฤทธิ์การเสพติด และทำให้เกิดการแบ่งเซลล์ บวกกับการทำให้มันเจริญเติบโตมากขึ้น มันจะมีความสูงประมาณ สองร้อยสี่สิบถึงสามร้อย ฟุต ซึ่งเป็นสัตว์สี่ขาขนาดใหญ่ที่มีหางยาวสามแฉก แขนบนคู่สุดของมันยาวกว่าแขนอีกสองคู่ และสิ้นสุดด้วยมือที่มีหลายนิ้ว ซึ่งมันสามารถงอนิ้วไปด้านหลังได้ และทำให้มันสามารถเดินด้วยนิ้วของมันเอง ขาของมันมีลักษณะเป็นขาสั้น และแข็งแรงมากพอที่จะรองรับน้ำหนักมหาศาล แต่ก็ยังสามารถเคลื่อนไหวได้อย่างรวดเร็ว เมื่อเทียบกับขนาดของร่างกาย ขาทุกข้างของมันมีความยาวประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ ฟุต ลำตัวมีผิวสีเทาที่ดูเหมือนจะมีลักษณะซีดขาว ซึ่งอาจจะเป็นเพราะขาดแสงสว่างในสภาพแวดล้อมใต้มหาสมุทร และผิวหนังของมันยังเต็มไปด้วยปรสิตขนาดเท่าสุนัขจำนวนมาก หัวของอสูรกายตัวนี้มีลักษณะเป็นกระดูกที่แหลมคม และดวงตาสองข้างที่มีรูม่านตาขนาดใหญ่ และมันมากพอจนแทบจะบดบังส่วนที่เป็นตาขาว ส่วนใบหน้าของมันมีลักษณะคล้ายกับปลาปิรันย่า และผิวหนังของอสูรกายตัวนี้มันแสดงให้เห็นถึงความต้านทานที่สูงต่ออาวุธปืน เนื่องจากสัตว์ใต้ทะเลลึกมีความทนทานต่อความร้อนแม้กระทั่งขีปนาวุธขนาดใหญ่รวมถึงอาวุธที่มีพลังในการทำลายล้างสูงก็ยังไม่สามารถทำอะไรมันได้นอกจากจะทำให้อสูรกายตัวนี้มันโกรธและตกใจมากขึ้นเท่านั้นและนี่คืออสูรกายที่น่ากลัวที่สุดในโลกภาพยนตร์ที่แสดงให้เห็นถึงพลังและความน่าสะพรึงกลัวอย่างแท้จริงแต่มันยังเป็นสัญลักษณ์ของสิ่งที่เราไม่สามารถควบคุมได้ในโลกที่เต็มไปด้วยความไม่แน่นอน
What was that?
และเป็นยังไงกันบ้างกับเรื่องเล่าที่ผมนำมาเล่าในวันนี้หากคุณชอบวิดีโอแบบนี้อย่าลืมกดไลค์และกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ